สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาดูราคาทองคำกับกี้นะคะ วันนี้มาช้าเพราะว่าติดงานนิดนึงเนาะ แต่ราคาทองคำจากเมื่อวานก็ยังไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ ดูทรงแบบว่าเฮ้ยจ่อจะทำ all time high วันนี้ลุ้นอยู่ว่าจะฟาดให้จบไหมหรือว่าจะยังไง เพราะว่าวันนี้นะครับทุกคนรอเทรดข่าว Non Farm Payroll นั่นเองนะคะ แต่ข่าว Non Farm มาเนี่ยจะทำ all time high ใหม่หรือเปล่า หรือว่าข่าวจะพาทำหรือจะกระชากลงไปเลย วันนี้เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ถ้าเป็นลักษณะทางเทคนิคนะ วันนี้ time frame weekly เองนะจ๊ะทุกคน แรงซื้อยังเหลือเยอะนะ แล้วเข้าใกล้ resistance แบบ all time high ตรงเนี้ย 2483.56 เนี่ย ขนาดนี้แล้วทุกคนก็แบบว่า เฮ้ย ช่วยกันเป่ากราฟใหญ่เลยแบบว่าขึ้นไปขึ้นไป <laughs> วันนี้ ถ้าสมมติว่าวันนี้ขึ้นได้มากกว่านี้ไปไหนต่อเดี๋ยวมาดูกันนะ โอเค มาดู time frame daily time frame daily นี่ก็ปีนขึ้นมาตั้งแต่วัน 2 วันที่แล้วนะทุกคนก็อยู่ระหว่างทางระหว่าง 23เฮ้ยขอโทษค่ะ 2431.91 กับ 2483.56 อีกไกลไหม เหมือนจะอีก 2,000 จุดนะ 20 เหรียญน่ะ จะถึงแล้วประมาณนี้นะคะ วันนี้ลุ้นมากนะครับทุกคนแบบว่าเฮ้ยกดก็ไม่ลง จะขึ้นต่อก็แบบเป็นทรง sideway ดันขึ้น แล้วแรงซื้อแรงขายเป็นไงบ้าง ตอนนี้พักตัวนิดหน่อยนะคะสำหรับ time frame daily นะคะ แต่แรงขายยังไม่มีนะ สัญญาณ red มาแล้ว แต่ว่าถ้ามีข่าวกระตุ้นหรือว่าแรงขายไม่มาเลยหรือแรงซื้อไม่พักเลยก็มีโอกาส test ข้างบนนะทุกคน ถ้ามัน test อีกเนี่ย มันไปต่อได้ถึงไหน วันนี้สุดระยะสวิงรายวันนะ จุดที่มันรอจะ test อยู่เดี๋ยวเราไปดูใน time frame ย่อยนะ แต่ว่าสุดระยะสวิงรายวันวันนี้เหมือนจะสุดตรงนี้ เราเล็งให้ก่อน เพราะว่าวันนี้พี่ๆหลายคนแบบรอทอง all time high แล้วจะปิดขายทำกำไรบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยเอาเนี่ยใกล้เคียงนะ วันนี้สุดระยะสวิงของเราเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 2494.42 นะคะ หลายคนก็ตีความว่าอยู่บริเวณ 2,500 นั่นเอง แต่ใน time frame ย่อยเนี่ยก็คือเขาอาจจะมีแบบย่อตัวลงบ้างเล็กน้อยนั่นเองนะ เดี๋ยวไปดูก่อน 4 ชั่วโมงนะคะ วันนี้ set channel อยู่ระหว่าง 2462 กับ 2431.91 วันนี้ปีนขึ้นมาเหนือตัวของ resistance 2462 แล้วก็ขยับปรับขึ้นไปอีกนะคะ จุดหนึ่งที่เรารอให้เขา test อยู่คือตรงนี้นะ คือจุดที่เราบอกเมื่อวานว่า ถ้ายังอยากจะลงอยู่อย่าไปเกินนี้ ถ้าแกไปเกินนี้แกก็ไปทำ all time high ใหม่เถอะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ 2474.72 นะทุกคน แล้วแท่งที่ 3 แล้วของ 4 ชั่วโมงเนี่ยยังไม่สามารถปรับตัวลงมาใต้ แนวต้านที่ turn มาเป็นแนวรับตอนนี้นะ 2462.19 เนี่ยนะ แม้ว่าจะเป็น daily high แล้ว แต่ถ้าแรงขายไม่มาเลยเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะดันขึ้นไปมากกว่าลงนะ แม้ว่า 4 ชั่วโมงแท่งปัจจุบันนะคะ แรงขายแรงซื้อพักตัวแรงกว่าที่ time frame daily แต่ลงไม่เยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้จุดวัดใจคือตรงนี้เลย 2462.19 หลุดหรือเปล่า ไม่หลุดนี้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมา test 2472 หรือว่า 2483 แล้วก็ไปสุดระยะสวิงรายวันนะคะ ที่กี้บอกไปแล้วคือ 2494 ถึง 2,500 นั่นเองนะ โอเค เห็นภาพรวมของ 4 ชั่วโมงแล้วนะ แล้วทีนี้เราบอกว่าจุดวัดใจของเราอยู่ตรงนี้เนาะ 2462 เนาะ มีโอกาสหลุดเปล่า ทรงตัวอยู่บนที่สูง กดไม่ลงไปก็ไม่ไป เพราะว่าเขารอข่าวนั่นเองนะ ตอนทุ่มครึ่งนะคะ Non Farm Payroll นะ ตอนนี้ 1 ชั่วโมง set channel อยู่ระหว่าง 2468 กับ 2434 นะทุกคนนะ กว้างอยู่ทีเดียว แต่ว่าถ้าเขาหลุด 2462 นะ แนวรับแรกที่มีโอกาส ลงมาทดสอบได้คือตรงนี้นะครับ 2450 ถัดลงมาค่อยเป็น 2434 2434 คือ low ของเมื่อวานนะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็น channel ของ H1 วันนี้นั่นเองนะคะ และถัดลงมาคือ 2431 นะคะ ที่เป็น area of conversion ก่อนหน้านี้ และ 2430 นะครับ โอเค แล้วถ้าวันนี้ข่าวพลิกความคาดหมายอะไรก็ตาม ถ้าทำให้มันลงอ่ะ ถ้ามันหลุดกรอบ4ชั่วโมงอ่ะ แสดงว่ามันลงแรงมาก แต่ถ้ามันไม่หลุดนี่ก็คือแบบโซนนี้เป็นโซนที่แบบมีโอกาสที่จะลงมา test แล้ว rebound ขึ้นใหม่ได้ โอเค เพราะว่ามันเป็น area of conversion นั่นเองนะ มันก็คือมันเป็นจุดที่สามารถจะเปลี่ยนเป็นได้ทั้งแนวรับแนวต้านนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่กระชากหลุดลงมาจาก 62 แล้วลงมาเรื่อยๆทีละ support อันนี้คือแนวรับแข็งแรงของคุณนะคะ บริเวณ 2434 ถึง 2430 นั่นเอง ถ้าแท่ง 4 ชั่วโมงไม่หลุดเนี่ย มีโอกาสที่จะเข้าช้อนซื้อได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าลงหลุดตรงนี้อีกนี่ก็ช้อนหักหรือเปล่า <laughs> ระวังด้วย อ่ะ support ถัดมานะคะ คือตรงนี้ 2412 นะคะ และสุดระยะสวิงรายวันวันนี้นะคะ สุดอยู่ที่ 2398 นะคะสำหรับข้างล่าง เพราะฉะนั้นเช็คทีละเลเวลของคุณก่อนวันนี้จุดวัดใจของคุณอยู่ตรงนี้ก่อนก่อนเข้ามานะครับ แล้วถ้าปรับตัวลงมาได้อีกก็ตรงนี้นะ support ถัดมา ก็มีความเป็นได้ทั้งสองฝั่งนะคะว่าอาจจะ ขึ้นไป test 73 ให้จบก่อนข่าวหรือว่า หลุดลงมาข้างล่างก่อน เหมือนกับเทขายทำกำไรก่อนเข้ามาอะไรเงี้ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะทุกคนหรืออาจจะวิ่ง sideway แบบทรงตัวอยู่ชิด 62 นี่แหละจนกว่าข่าวจะตัดสินอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปภาพรวมของเขาแล้วคือเขาเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงแล้วก็แรงขายยังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับในการตัดสินใจเพราะว่า factor มันเยอะแล้วก็อย่างรู้กันว่าทุกคนรอข่าวอยู่นั่นเองเนาะ แล้วก็รอข่าวตัดสินอีกทีหนึ่งนะคะเช็คทีละเลเวลของ support ที่บอกไปแล้วกัน โอเคแล้วเจอกันตอนทุ่มครึ่งนะครับที่หน้ากระดานเทรดของใครของมันนะ <laughs> ใครที่จะรอปิดทำกำไรก็เล็งจังหวะดีๆหรือว่าใครที่จะเทรดข่าวนะคะก็รอชนไปเลยอะไรอย่างงี้นะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วจ้าบ๊ายบาย